สวัสดีครับมาพบกันกับองค์แม่จิมินะครับ1มีนา 2566 นะครับเพจที่ใบ้หวยแม่นที่สุดในช่วง3ช่วงตึกนะครับผมเพราะแถวนี้ไม่มีคนอยู่นะ <laughs> เอาไปดูกันเลยครับผมว่าในงวดที่ผ่านมาเป็นอย่างไรบ้างงวดที่ผ่านมาคือประมาณวันที่16 กุมภาที่ผ่านมาใช่ไหมครับผม เกิดอะไรขึ้นครับก็เลขที่ออกก็คือเนาะ590417 แล้วก็ 80 มันออก 411 มาแล้วนะมันก็ออก 417 ได้อีกนะเนี่ย เนาะดูเขาทำแล้วก็ออก 80 นะครับแล้วจริงๆแล้ว 80 อยู่ตรงนี้เนาะจริงๆอยู่ตรงนี้เลยดาวจรเลยเนาะบางทีเราแบบว่าวิชาความรู้เยอะแยะโอไปดูนู่นดูนี่ลืมดูนะครับลืมดูตรงนี้เนาะเพราะว่าอย่างที่บอกไงจับคู่ให้ถูกเนาะมันอยู่ด้วยกันตรงเนี้ยเนี่ยง่ายๆเลยมาถึงเนี่ยมันก็ 80 นั่นแหละนะครับแล้วก็มี 1 อยู่ตรงนี้ด้วยโผล่มันอยู่ 1 ตัวนะครับเราก็ไม่คิดว่า 411 มาออกไปแล้วจะออกมา 417 อีกนะก็อย่างที่บอกนะลูกบอลอาจจะไม่ได้เปลี่ยนไม่ได้ล้างไหนะครับประมาณนั้นเนาะ บางคนก็บอกถูกนะถูกจากไพ่ที่จับในเรื่องของการที่แบบลัคนาไหนจะมีโชคลาภอ่ะก็ว่ากันไปนะครับผมประมาณนี้เนาะเราไปดูกันครับว่าปี 2565 ของงวดวันที่ 1 มีนานะครับจะเป็นอย่างไรบ้างนะระวังดาวออกมาเรียบร้อยแล้วใน 1 มีนา 2565 นะครับเราจะเห็นว่ามี 0 มี 9 มี 2 มี 1 มี 5 อยู่ใช่ไหมครับเลขที่ออกก็ 90507 ก็09 อยู่เนี่ย09 ก็อยู่ตรงเนี้ยเนาะ5 ก็อยู่ตรงเนี้ยคือดาวจรชัดๆเลยพอระวังนะวาง0อยู่ตรงนี้0อยู่ตรงนี้9อยู่ตรงนี้ก็เข้า2ตัวเหมือนกันนะครับประมาณนี้เนาะเข้า2ตัวนะครับนวางมีเข้าตัวนี้เข้า มีเข้า2ตัวคือ0กับ9 5ไม่อยู่นะครับผมเลขที่ออกคือ905กับ07พอมาปีนี้เราก็คิดว่าโอ้โห pattern เหมือนเดิมเลยครับ pattern เหมือนกับเดือนที่แล้ว16 กุมภาเนาะแต่ว่ามีการย้ายก็คือย้ายตัว5ตัว6 6 4 1 4เมื่อกี้เนี่ยย้ายขึ้นไปข้างบนนะครับย้ายตรงนี้ขึ้นไปข้างบนถ้ามองนะมองจะเห็นไหมเอ่ย ถ้ามองดูเนาะจะเห็นไหม เนาะประมาณย้ายตัวนี้ขึ้นไปไม่เห็นแล้ว ไม่ต้องดูแล้วช่างมันผ่านไปแล้วกันนะครับผมไปดูกันครับว่า2มี0มี8มี1มี4มี7มี9ก็จับคู่ให้ถูกนี่08ออกไปแล้วจะออกอีกไหม หรือจะออก09เหมือนปีที่แล้วอะไรประมาณนี้อีกใช่ปะเพราะฉะนั้นตัวสีเขียวนะครับนั่นก็คือตัวที่คือมองง่ายๆบางทีบอกว่าไม่ต้องดูอะไรยากเลยเราดูสารพัดอยู่ในดาวจรนี่แหละนะอยู่ในดาวจรนี่แหละบางคนมองบอกไม่ต้องไปวางนู่นวางนี่เอาดาวจรนั่นแหละแต่จับคู่ให้ถูกนะครับบางคนบอก08ออกไปแล้วไม่น่าออกแล้ว147ออกไปทั้งยวงแล้ว08ออกเหลือแต่2กับ9เอาดิเอา2กับ9ไหม เพราะว่า147ออกแล้ว08ออกแล้วแต่มันก็ออกได้อีกอ่ะใช่ปะมันก็ไม่รู้เนาะเราก็วางนะวางออกมานี่เลยได้ราศีกรกฎอยู่ที่9กับ8 98นะครับผมเพราะนั้นเราได้ตรงนี้ออกมาเราก็เลยเก็งไว้ให้เลยเนาะเป็น5140291มายังไงวะ <laughs> ไม่รู้พอดีว่ามันมีคดีความอย่างนี้เนาะมันมีคดีความอย่างนี้อ่ะปี 2550 เนาะปี 2560 ก่อนเนาะวันที่เท่าไหร่เอ่ยวันที่ 1 มีนา8ล่าง91อะไรไม่รู้ว่าออก 45378 นะครับดูสถิติ 45378 นะครับ2มีนาออก 41529 นะครับเหมือนอะไรที่เราพูดไหม2มีนาออก 65065 นะครับแล้วก็ออกอะไรอีกเอ่ยวันที่ 1 มีนาออก 93898 นะ93898 นะครับผมแล้วก็มานี่โอ้โหเราถูกกันเยอะนี่นา50กว่าคนเนาะ53873นะครับ53873เราถูกกันเด๊ะๆเลยเพราะเราใบ้เด๊ะๆเลยนะ น้ำแม่นมากช่วงปีนั้นโคตรแม่นเลย <laughs> ช่วงปี64นะอ้าวปี65 1มีนา90507นะครับปี 2566 เราก็เลยวางไว้ว่ามันก็น่าจะออกประมาณนี้5140291นะครับประมาณนี้แล้วก็เมื่อวานฝันว่า อะไรไม่รู้440 ล้านอะไรประมาณนี้นะเราก็จำไม่ได้แล้วก็ฝันถึงเด็กตัวเล็กๆเป็น MBO เนาะแล้วก็มีผู้หญิงคนหนึ่งเข้ามาในบ้านเป็นลูกสะใภ้อันนี้ลูกสะใภ้ใครก็ไม่รู้แต่หน้าตาเหมือนกับพิงกี้รู้จักพิงกี้ไหมพิงกี้สาวิกาดงอ่ะประมาณนั้นหน้าเป็นแบบแขกแบบนั้นเลยนะครับเรียกเธอว่าพิงกี้นะแต่เธอไม่ได้ชื่อเมามานะเพราะฉะนั้นเธอไม่ต้องอัดเทปอัดเสียงกันนะครับผมอ่ะก็เขามานั่งคลอดลูกแล้วเขาก็เอาลูกมาเลี้ยงแล้วลูกเขาเลี้ยงในน้ำเขาเรียกเลี้ยงในน้ำลูกเขาเหมือนกับตัว MBO ตัวแบบว่าตัวเล็กๆอ่ะเนาะเป็นเด็กทารกที่แบบว่ายังไม่มีหัวไม่มีหน้าอะไรเงี้ยเป็น MBO ที่แบบอยู่ในครรภ์มารดาแล้วอยู่ในกะละมังเราก็บอกหุ้ยกลัวเด็กจมน้ำเราก็เลยแบบไปควานหาเด็กเจออยู่3คนลอยไปลอยมาตัวเล็กๆอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็เลยว่ามันจะเป็น440เนาะ440 ล้านหรือไม่ก็30อะไรเงี้ยไม่รู้นะอันนี้คือเลขฝันนะครับประมาณนี้นะเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าในส่วนของ สถิตินะอันนี้ก็ใบ้ไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมนี้เราไปดูกันครับว่าในส่วนขององค์แม่จิมิโมเดลเนาะในปี 2500 ต่างๆเนี่ยนะ60 ต่างๆเนี่ยไล่ไปเลยเนาะ60นะครับไล่ตั้งแต่ปี 60เนี่ยคุณจะเห็นว่ามันออกอะไรบ้างมันออกเนี่ย926เนาะ 9 2 6 แล้วก็มี7เนาะก็ออก7ตัวเดียวนะครับแล้วพอปีต่อมาเป็น415 415 29มี45เนาะโอ้โหนี่แผงสีชมพูเต็มไปหมดเลย29แล้วก็29อยู่ในดาวจรเห็นไหมดาวจรใช้แค่ดาวจร จะสังเกตเห็นมี5โผล่มาเป็นระยะนะ15 78 15 65เนาะ98 38 938นะครับเนาะดูตามนี้เนาะแล้วก็มาเป็น538อีกแล้ว38 538 938 73แล้วก็มา905จะเห็นว่ามี5เยอะอยู่เหมือนกันนะครับ5เยอะอยู่เหมือนกันเนาะถ้าดูจากของเดือนที่แล้วคราวที่แล้วที่มองกันคราวที่แล้วเราบอกว่าต้องมี1ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นงวดนี้คิดว่าต้องมี5เนาะงวดนี้ต้องมี5อยู่นะครับแล้วก็มันจะประกอบกับเหตุผลหนึ่งก็คือว่ามีคนคนหนึ่ง เมื่อปีที่แล้วเขาอายุ50เนาะแล้วเราก็เลยซื้ออายุเขา51ปรากฏออก50พอปีนี้เขาเอาอายุ51ใช่ปะ เราก็จะซื้อ51ใช่ปะ เนาะเราจะไม่ซื้อ52นะประมาณนั้นนะคนคนนั้นแต่ปรากฏว่า <laughs> ฝันสลายเพราะว่าเราได้โพสต์เลขนี้ไปตั้งแต่แรกแล้วนะครับหลายคนบอกว่า อาจารย์เขาเรียกอาจารย์นะแต่ไม่รู้ว่ากูเป็นใครอ่ะนะเขาบอกอาจารย์อาจารย์อย่าไปโพสต์เลยมันมีคนมาลอกอาจารย์แล้วมันก็ <laughs> มาจริงๆ51กูไปไหน05ไปไหน5อายุ50อายุ51อายุ52อายุ53มึงเอาหมดเลยอะ กูจะซื้ออะไร <laughs> ปวดหัว เนาะเลขอั้นออกมาดังนี้29774โอ้โหแม่งเยอะมากเลยเยอะแบบว่า มึงอย่าเป็นเจ้ามือเลยเหอะเนาะมึงมาเล่นมาเนาะมาแทงเหอะอย่าเป็นเจ้ามือเลยเนาะดูดิ5 9 2 5 1 6 1 8 4 8 2 3 1 5 0 5 2 4 3 5 3 8 1 4 7 9 2 8 1 9 2 7หัวใจจะวาย เนาะ อย่าเป็นเจ้ามือเลยถ้าอั้นเยอะขนาดนี้แล้วไม่รู้นะอีคนนู้นใบอีคนนี้ใบอีนั่นใบมึงอั้นหมด แล้วแม่งก็ไม่ออก แล้วเลขกูก็โดนด้วย แล้วออกไหมอ่ะ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันเนาะอ่ะจับไว้องค์แม่จิมิได้3ใบขอ3ใบโบ0คิงคิงก็10ป่ะ 99ใบนี้99เนาะแบบว่าเขาก็อาจจะบอกว่าความมืดมิดที่คุณเห็นจะนำมาซึ่งความ เฉลิมฉลอง ได้ถ้วยต้อง99ใบเนาะถ้าจะแปลความแปลว่าอะไรวะ <laughs> นะแต่ถ้าดูหน้าไพ่องค์แม่จะมีให้หน้าไพ่คือมี99มี0นะคิงก็น่าจะเป็น0 1 0อะไรประมาณนี้นะแล้วใบนี้ก็คือ0นะครับเพราะนั้นก็มี0มี9ผมว่า เนาะ ก็สวยนะตัวนี้ก็สวยนะ เนาะแล้วก็ถ้าเอาแบบนี้นะก็เอาอันนี้ไปเลย เนาะถ้าจะเอาแบบนี้นะ เอาอันนี้ไปเลยเนี่ย นะเอาน้ำวางไปเลยก็ได้นะครับน้ำวางแบบนี้ก็สวยนะ89ไปเลยแต่89งวดนี้ไม่อั้นแฮะ ทุกทีอั้นหมดเลยนะครับอย่างตรงนี้ก็คือ99ไพ่ใบนี้คือ99ไพ่ใบนี้เป็นตัวคิง นะครับคิง K99 ไม่รู้ว่าจะเป็น10หรือเปล่า เนาะหรือจะเป็น10อันนี้น่าจะเป็น0ประมาณนี้นะครับเพราะนั้นก็ ถ้ามันออก09อีกก็ปวดกะโหลกเหมือนกันเนาะคือเอาเลขปีที่แล้วมาออกอ่ะก็ขอให้โชคดีกันก็แล้วกันครับเนาะแต่ถ้าแบบว่าไม่รู้จะคิดอะไรนะให้ดูดาวจร ตรงเนี้ยแล้วก็ลองเลือกสักคู่หนึ่งเนาะ417ออกไปแล้ว80ออกไปแล้ว แต่เขาก็อั้น29ป่าวะ <laughs> เขาอั้น29ป่าวะ ตึ๊ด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 เขาไม่อั้น29แต่29เพิ่งออกไปเมื่องวดที่ผ่านมาเนาะ29ก็เพิ่งออกนี่ไปอีก แล้วดูสถิติที่เขาออกเนาะ ก็1มาตลอดคราวที่แล้วบอกว่า1มาตลอดแต่ตอนนี้เหมือนจะจับ4อยู่นะ จับ4มาด้วยนะ4 4ปีที่แล้ว4ไม่ออกเลยปีนี้4มาตลอด4 1มาตลอดตีคู่กันมาตลอดงวดนี้จะเหลือ40ป่ะหรือ51หรือ91โอ้แต่91ก็มาอั้นอีก <laughs> อั้นกูหมดเลย นะก็ขอให้โชคดีกันก็แล้วกันนะครับสวัสดีครับ